You know
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วคลิปนี้ เมื่อนี้ได้เข้าไปย่างท็อปมา
ไปห้างกูจะไปรีใส่นอบาทนี่
ได้กุ้งมา 2แพ็ค เฮ็ดกุ้งใส่น้ำปลาแพ็คหนึ่ง
ประเทศไทยตายแล้วกูไป
แล้วก็เฮ็ดไอ้ ใส่หมูใส่เนื้อจุ่มนะครับ
เดี๋ยวนะให้น้ำมันขึ้นก่อน
แพ็คหนึ่ง
ไม่เบียร์ครับ
เฮ็ดให้เบิ่งกินง่ายๆอยู่ในห้องเฮาอุปกรณ์ ก็บ่มีหยังหลาย
I you look fresh, you know, is shirt, you know. Yeah,
40
is shirt.
ซื้ออยู่ท็อปครับ
Yeah.
43 บาท
Oh, I
แพ็คหนึ่งกุ้งน้อยพอดีเฮ็ดใส่น้ำปลาแซ่บ
don't oh I oh
นะครับ
I shirt, you know.
แล้วก็ เตรียมมา
Oh,
จากนั้นเราสิคั่วกุ้งครับ
oh,
คั่วกุ้งก็ง่ายๆนี่
Google
oh,
เครื่อง iBury.com
oh,
จึงไปล้าง
Facebook เครื่อง iBury.com Line ID
oh,
ผ่าหลังนะครับ
T0873370559 ครับ
okay, you know.
สนใจติดต่อมาได้เครื่อง iBury.com
เห็นไหมปะ
Can you looking everybody?
นะครับ
Yeah,
แล้วก็
yeah.
ตัดหัวออกไปเลยครับ
Maybe I can speak it for a little bit, you know, you understand what I mean? Yeah, yeah.
หัวมันก็เอาไป
Maybe I can speak
ล้าง
little bit, you know.
ล้างไปจุ่มก็ได้
Yeah. Can you looking for me? Yeah.
นี่เขาก็ปอกแบบนี้ครับ
Okay. Yeah.
ส่วนมากลูกค้าก็จะเป็นคนไทยนะครับกรุณาพูดไทยได้ครับ
โอ้ โอ้
หรือว่าว่าวลาวก็ได้ครับ
ว้าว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 นี่มึงเถื่อมันอยากเนี่ยมึงเถื่อมันว้าว
มันกระทะจะไหม้แล้วครับเชฟเอาปลาลงเลย
โอ้โอเคโอ้เอาลงเลยละบาทนี่นะบาทนี่
เอาขี้มันออกเส้นขี้มันก็จะเป็นสีดำๆแบบนี้ครับ
มึงเถื่อว้าวลาวว้าวไทยมึงเถื่อสับสนนะ
ก็ดึงออก
everything มึงเถื่อมืดตึ๊บ
แล้วก็ใส่หม้อไว้
ลงเลยได้บาทเนี่ย
อ้าวระวัง
เตรียมไปล้าง
น้ำมันกระเด็นใส่เจ้าของนะนั่น
แม่
โอ้โหน่ากิน
Can you sing?
เตรียมไปล้างเดี๋ยวผมจะปอกไปเรื่อยๆก่อน
Can you sing for Jeff? Oh yeah.
มีหลายอย่างให้ซื้อมาเดี๋ยวถ่ายเบิ่ง
ของคนทำเด่นเด่นใจผมน่ะ
โอเค หลังจากนั้นเราก็หั่นกุ้งเรียบร้อยแล้วครับ
เขาว่า
นี่เป็นหัวเอาไว้จิ้มจุ่ม
หัวนั่นกับเบิ้งเนี่ยในเฟียดเอาพาออกกันนี่
นี่เป็น เนื้อมันเอามาจิ้มน้ำแช่น้ำปลาน้ำ
อ่านดูครับนี่ เขาบอกว่าจ่ายมาโทรถามรถเนี่ยครับแล้ว
ต่อไปก็จะเป็น
อ้าวชิ
ผม
นี่
บหายแล้วเขา
สิแลน
เป็นเนื้อ
โทรมาด่ากูตัว
ผมสิแลนหนีเหมือนหรอกครับโทรด่าไปด่า
เนื้อติดมัน ไปเบิ่งขาลายแล้วบ่มีจังมือแล้วอยู่ท็อปนะ
แม่งเสียคนของพระเจ้านะครับ
เบิดก่อนบ่หรือบ่ได้มาขาย
โทรมาถามเลยนะเบือ
เนื้อติดมันเราก็ซื้อมา
โปรโมทตัวเนี้ย
ใส่ละถุงขยะวะ
มาด่าเราเนี่ยในมือ
นี่มันสิใหญ่โพดนะพวกนี้
อันนี้จะให้เบิ่งบักท่านครับ
แลนเนี่ย
เบิ่งเพี้ยนเพียนมาแล้วเลยเบิ่งดีๆนะ
สิใหญ่เดี๋ยวเราจะทำการ
อันนี้บักทัน
บักกะทันบ่ใส่
ชำแหละ เดี๋ยวถามเบิ่ง
โอ้ยเขาห้องบักกะทันบ่นี่นั่น มันหมูแม่นหน่วยมันขึ้นน้อยแท้เนี่ยผู้
เห็นไหม เอ๊ะในเบิ่ง
เก็บมาจากโพนนะ
ป๊า ด ปลูกเองไร้สารพิษ
มันเกิดขึ้นเองมันปลูกเอง
โอ้เผาไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ให้กินเนาะไม่ใหญ่ให้ขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
หั่นบางๆเลย ของแซ่บ
โอ้ ย
เปรี้ยวครับ
เปรี้ยวสังนี่หวาน นี่ลองซิมมึงดิหวานหวานหวาน
เอากินให้ผู้ชมเบิ่งในก้มลงมาอีก
หั่นแล้วมันจะบางแบบนี้
ไร้สารพิษบอก
จ้ำเกลือเทศเข้าไป
เดี๋ยวนี้บอกแค่นี้แนวนี้
เอาไปจิ้มมาเนี่ย
รสดี
จิ้มจุ่มนี่สุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวผมจะทำการหั่นไปหาเบิ่งบัตรหั่นแล้ว
ต่อไปก็ไปเบิ่งตอนที่ 2นะครับ ตอนที่เริ่มคลิปนี้
เดี๋ยวจะลอง
เสียมาหมดเลย
ต้องใช้สีดังเบิ่งนะ
เฮ็ดแบบ เห็น
คนไม่เคยกินไม้มาบอกอย่างเงี้ย
ในโทรทัศน์เชฟเพิ่นเฮ็ด
ไม่ใช่
ไฟเผานะ เป็นอะไร
เสียหมาหมดเลย โอ้ยหาสูบยาเส้นวะ
เอามาห้ามยาเสพในผู้ชมมึงเนี่ย
โอ้ย
หรือว่าจะเอาเครื่องอัดบุหรี่มาอัดมาอัด
เครื่องอัดบุหรี่มาเครื่องอัดบุหรี่มา
รู้จักอันนี้ครับยาเสพ
สูบด้วย โอ้
อืม คืออยู่ครับ
ใช่เลยอย่างเงี้ย บอกว่ากินหมาคนไม่กินหมามาพูดอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เลย โอ้เย็ดเป็ด
คนหมาไม่แดกนี่
คนหมาเป็น เอา พูดเลยวะ
เอา คน
มึงตายวันนี้นกเบียร์โซ่
กินหมา
ตัวทานไม่ว่ากัน
ทอง
เดี๋ยวเครื่องอาบุหรี่แล้วมาดู
ลองเบิ่งครับ
เดี๋ยวก็เอาเลยเรียก
น้ำนัวมันออก
หมาไปแดกแต่ว่าคนแดกหมาก่อน
สุดยอดแล้วครับ
เดี๋ยวดูแล้ว เดี๋ยวดูเครื่องอัดบุหรี่ เรื่องมาดูบุหรี่แล้ว
มันหันกล้องไปดูไปวะ
ก็ทานด้วย ดู
อันนี้เราได้
เป็นน้ำตกนะพอดีเลย
เดี๋ยวมาว่าที่มาเปิดตลาดอยู่บ้านครับ
ลองชิมเบิ่ง
ใส่ยา
เห็นเขาย่างนะโทรทัศน์เดี๋ยวอยากลองกินมั้ง
เดี๋ยวอัดปุ๊บดังปั๊บ
มันย่างกันตอนกินมันบางอย่างวะ
โอเคเลยครับโอเคเลย
ช่วงนี้ก็สุกละ
ปั๊บก็โอเคเลย โทรมาเบอร์นี้
เอาอยู่พ่อก็ยืนอยู่หันว่าเห็นเด้
จัดเต็มเลยอ่ะ
พ่อ พ่อ เห็นเบิดได้ เห็นเบิดได้พ่อก็อยู่คุณยืนได้
เอา
อยากเต็มเดี๋ยวดูก่อน
LM
อยากได้รถนะมาบนโลก
ในกล่องมันก็จะมีหลายครับนี่เป็นยารถ LM นะครับ
รถ LM ครับ
มีม้วนดำ ม้วนดำม้วน น้ำตาลที่
ลองเบิ่งนี่ติดมัน
แต่มื่อนี้เขาสิให้เขาสิ
ดูครับ
เบิ่งมันหดเข้าไปมันถึงไฟอะครับ
มาโบโลมีครับมาโบโล
มาโบโล
อันนี้เป็นน้ำมันมันนั่น
LM มีหมดครับ
เขาจะอัดม้วนดำดีกว่า
มาโบโล
ดีพ่ออยู่ข้างนี้นะเห็น
LM กองต่อกองฟิตมีหมดครับ
มันติดกล้อง
ขายของขาย
เฮ้ยจ้าสีดำเอากับมันดำมัน
เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อยากได้รถไหนบอกมาได้ครับ มาโบโลบุรี
อยู่ในเวฟมีขายนะครับ กินเล็กไฟบ่
สุกเรียบร้อยลองชิมเบิ่ง
อ๋อหินเหล็กไฟไม่
สาธิตการใส่เบิ่ง
คือป่ะ
กินครับหินเหล็กไฟมันเจ็บครับหินเหล็กไฟมันเจ็บครับเจ็บแก้ว มันเจ็บแก้วอ่ะ
น้ำจิ้มยังบ่ได้ปรุงเลย
เดี๋ยว
ใส่ซีอิ๊วลองเบิ่ง
จะทำให้ดูนะครับCan you make you know ฝรั่งขายครับ
นี่เป็นเครื่องอัดยาสูบนะครับเนี่ย
ลองเบิ่งผมว่าสุด
เดี๋ยวอ่านให้ดู
เครื่องเนี่ย
ยอดเลย
อ่านให้ดู
ผมขายอยู่300แต่ว่าลูกค้ากับ300มันก็คุ้มเพราะว่าเขาซื้อเครื่องเทีเดียว
เดี๋ยวอ่านดู
ลองเบิ่ง
ซื้อต่อไปเขาก็มาซื้อแค่ม้วนเปล่าไง ต่อไปเขาสิสาธิตการอัด เดี๋ยวมันถือกับเขา
เดี๋ยวอ่านมาเดี๋
สุดยอดเลยหอม
ยวปลาผมยังไม่ครับโอเคครับ Can you make โอเคครับ
การเห็นงานกันนะนี่ เอายาเส้นเข้ามาในล่างนะครับกดลงเลย
สุดยอดเลย เป็นน้ำตกพอดีครับ
ครับได้ละดูก่อนครับ
หนึ่งครั้ง
สุดยอด
โอเคครับ
สองครั้ง เขาก็ปัดออกก็พอดี พอเขาจะอัดม้วนดำม้วนดำนี่มันจะ
ครับอย่ามาใกล้อย่ามาใกล้นะครับกับข้าวของผมครับ
ม้วนดำมีใส่ยาเส้นได้
ชี้ยาวลงหน่อยเจ็บท้อง
บ่หลายไง
โอเคครับลองเอา
เป็นม้
ไม่เอาครับ
วนคาร์บอนสีดำ
โอเคครับว่าลองดูครับ
ลองกินบ้างพี่น้อง
เสียบเข้ามาตรงตัวอัดเนี่ยครับ
เดี๋ยวผมจะหั่นเนื้อไปก่อน
กดลงมา เสียงดังเลยตรงนี้
เอ๊ะ
พอทีมงานหนึ่งมานอนอยู่นี่เมื่อคืน
เขาก็หั่นเริ่มแล้วแล้วก็ตัดเห็ดเข็มเห็ดเข็มผมก็จะ ขออนุญาตตัดถิ่มหลายครับเพราะว่า เฮ็ดกินเองนะ จะกินในส่วนอ่อนๆของมันนะ
คิดหยุดบ่
เลยตัดถิ่มหลายไปนะ
ดอก คิดมันหยุดบ่
นี่เป็นหมูสไลด์
เพิ่นบอก
หมูชาบูครับ
เพิ่นบอกเพิ่นว่าเฟซไปบอกให้ซื้อเลขพศ
เห็ดเข็มมาปุ๊บมันก็เลี้ยงลงมาเลย
เพิ่นว่า ถือใส่เพิ่นได้เพิ่นว่าเพิ่นถืออยู่ได้ล่ะ
เอาแต่ปลายมัน
นี่หยังเอ้ยบ่ต้องเห็นหน้าดอก มันจะเสียบแห้งมาเลี้ยวมานั่งย่างนี่มาเลี้ยว
ครับเนื้อชาบูก็เฮ็ด ถ้าออกมาหน้าตาจะเป็นแบบนี้ครับ แต่แซ่บ ต่อไปก็จะเป็น เนื้อที่หั่นสไลด์ของเมื่อกี้นี่ มันก็เลี้ยงแยกไว้
ครับสร้างปลา น้ำตะกอนแล้ว เขาก็จะสิลงเก็บ ปลาคอใหญ่หลายครับ
เนื้อแพ็คเดียวเพราะซื้อมา2แพ็คเบิ่งทีหลายยันกินบ่เบิด
ช่วงมาใส่เบ็ดนี่สานี่จะกว้างแห้งดีมือโตมันสิเป็นโตยังไงครับมันบ่เบือนดีในสระอื่น
มัน ติดมัน เดี๋ยวเอาไปเผากินสักตอนหนึ่งนะ เลี้ยงลงมาเลยครับ เพราะมันยังมีกุ้งอีกนะ เลี้ยงมาแล้วหน้าตาจะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเขาก็เอาน้ำมันหอยราดเลย แต่ว่าถ้าเฮ็ดให้แล้วกัน อีกแพ็คนึงเดี๋ยวเก็บไปกินมื้ออื่น จะมีพวกนี้แล้วไหมผัก ขึ้นช่าย ผักบง เดี๋ยวผมไปล้าง อยู่ข้างล่างกัน โอเคครับ
อยู่เฮียนบ่
แล้วก็ย่าง
อยู่หางอยู่ไส
แซ่บที่ใจของยาแก้มเบียร์ก็แซ่บ
เอ้ยบ่รู้แล้วเนาะ ไว้หลายบ่ เดี๋ยวสิมาแก้มือสิมาแก้มือ
ลองกุ้งน้ำด้วยสุกอยู่ปะ
ฮะ มันหาย ผลพานพ้น
โอ้สุกเลยเว้ย
ปลาคอใหญ่ บนตมแล้ว
เหลืองเลยกุ้ง
มันเป็นงูบดที่ตมเลย
ครับเบิ่งใกล้ๆครับ โอเค ครับ กินแบบเชฟฝรั่งเลย
อืม
แก๊สก็ เบาแล้วทีระเบิดแล้วแก๊สกันนะ
เก็บปลามันย่างกินมาครับบัดนี้ ปลาบืน ปลามันสิบืนพี่น้องเก็บมาย่าง กินเขาง่าย
โอเคสุก เรียบร้อย ลองใส่น้ำจิ้มหมูทะลองเบิ่งดู ลองเบิ่ง นะครับ ลองเบิ่ง แซ่บ แซ่บก่อนเลย ต่อไปก็ลองเนื้อ เนื้อย่าง แบบฝรั่ง นะครับ
ยังบอกหอยใหญ่บ่
ไปไหม จากว่าป้อนในปากนะครับ สุดยอด ครับ แต่เบิ่งอีกคลิปที่2ครับเดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาตไปล้างผักล้างอย่างก่อน ล้างกุ้งอย่างที่เตรียมมาครับ
โอ้โหตัวใหญ่อะพุ่น
จะมาปรุงให้เบิ่งตอนกินอีกบาทหนึ่งสวัสดีครับ
ย่างแล้วบัดนี้